สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น เพ โอ เค ตอนนี้นะครับผมกลับสู่โหมดปกตินะครับผมก็คือคลิปตอนเช้า หกโมง กับคลิปตอนเย็น ห้าโมงเย็นนะครับ สำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ ในการขึ้นรูปหมากทรงนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ไม้โยงขวาขุนวังใน ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ไม้โยงขวาขุนวังนอกครับ จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีขาวทำการบุกด้วยโคนก้าวร้าวครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย และผู้เล่นฝั่งสีขาวถอยกลับตามสเต็ปนะครับ จากนั้นครับฝ่ายสีแดงนะครับใช้เบี้ยหน้าโคนกินเข้าไปนะครับผมไม่ได้บุกด้วยโคนก้าวเล้าเหมือนกับสีขาว และกลับมาที่การบุกของสีแดงครับผมทำการทิ่มเบี้ยตัวกลางเข้าไปนะครับเป็นเบี้ยสูง ฝั่งสีขาวครับใช้เบี้ยกินโต้ตอบ จากนั้นสีขาวทุ่มทุนสร้างใช้โคนกินกลับไป และในการบุกครั้งต่อมาครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวเห็นว่าปากสีแดงได้เปรียบกว่านะครับ จึงทำการแลกแค่เบี้ยตัวแรกเท่านั้น จากนั้นครับผมสีขาวนะครับ จึงขยับเรือมาไล่เม็ดนะครับ เพื่อให้การผูกขาดไปตัวหนึ่ง แต่ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมใช้ขุนเข้ามาผูก สีขาวจึงเปลี่ยนไปบุกเบี้ยคู่ริมครับ สีแดงเห็นจุดอ่อนจึง double attack ที่เบี้ยตัวที่สอง สีขาวเลยต้องเอาเรือมาผูกครับ และเพียงแค่สีขาวนะครับ ขยับตำแหน่งเบี้ยเข้าไปเท่านั้นนะครับผม ทำให้ม้าที่ผูกไว้ปากหายไปปากหนึ่ง ดังนั้นตานี้ครับ สีขาวได้เปรียบปากแล้วครับ จากนั้นครับสีขาวเอาเม็ดเข้าแลกนะครับผม เพราะต้องการซื้อทางให้เบี้ยได้เดินขึ้นไปครับผม จากนั้นเบี้ยตัวนี้นี่เองที่เป็นตัวที่ทิ่มรุกขุนสีแดง สีแดงครับโดนรุกแบบนี้จึงต้องถอยลงข้างล่าง สีขาวจึงดันเบี้ยคู่ขนานเข้าไป สีแดงเลยเอาโคนนะครับมาผูกเม็ดเอาไว้ แต่ว่าสีขาวก็ทิ่มเปิดรุกไปอีกทีครับ ขุนสีแดงครับเลือกที่จะถอยลงตรงๆ สีขาวก็เล่นง่ายๆครับผมเดินม้าเพื่อจะไปรุกคาดนั่นเอง สีแดงเห็นครับจึงเอาเรือมาขวางตามม้า ขุนแดงนะครับจึงขยับมาชิดม้า สีขาวเอาเรือกด และสีแดงก็ขยับเรือเช่นกันนะครับผม การขยับเรือตานี้คิดว่าต้องการจะ support ให้คนแดงได้เดินออกไปจากเบี้ยหงายได้ แต่ม้าสีขาวครับผมก็ทำการกระโดดไปโยงผูกกับม้าไว้แล้ว ตานี้สีแดงไม่กล้าใช้โคนกินนะครับผม เพราะกลัวจะโดนม้าเปิดรุก แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีขาวครับโยนม้ามาจับโคน ฝั่งสีแดงเลยต้องใช้ม้าตัดม้าไปครับ สีขาวครับเอาเบี้ยกินลุยเข้าไปครับ สีแดงใช้เรือกินม้า สีขาวก็เอาเรือกินเรือ และสีแดงมีแผนจะกินสองนะครับ โดยการเอาโคนไปกินเบี้ย เพื่อจะได้ให้เบี้ยอีกตัวหนึ่งมากินโคนนะครับ จะได้ไปกินเบี้ยหงายหน้าขุน แต่สีขาวนะครับไม่เล่นแต้มที่ผมคิดนะครับ เขาเดินเรือลงไปตีรุก แล้วก็ทำการกินโคนฟรีครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ จึงเดินเรือมากดเบี้ยไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เปิด แต่ว่ามีแต้มรุกจนเกิดขึ้นดังนี้ครับ